มังล่างแล้ว ไม่ยังนี่หว่าเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ย
Marked a location.
บนหัวเนี่ย ใจใจเย็นนะใจเย็นนะ
จังหวะนี้ระเบิดตู้ม
พี่ลองล่างเผื่อมันโดดลงมา
ไอ้ศพนี้มีไม้กวาดปะ
เออกูยังไม่ได้ไปก่อนเลยเอาเรียบร้อย
สุดยอด
ร้อย อ้าว
อ้าว
อะไรน่ะ อะไรเขาน่ะ อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ ไม่เป็นไร
คลิปตก
ไม่เป็นไรอะ ไม่ไม่ save คลิปไปเลยนะ save save เลยนะ